สวัสดีค่ะ กินไหมขนม <laughs> ซื้อที่สำเร็จรูปมานะจ๊ะ ไม่ได้ทำเอง ทำเองมันไม่ได้กิน ซื้อเข้ามา อร่อยอร่อยชอบ เป็นแอปเปิลพาย ชอบ แล้วไม่แพงด้วย มันถูก อันหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ 25 โครนมั้ง ร้อนเพิ่งเอาออกจากเตา ถ่าย อุ้ย ร้อน ถ่ายให้ดู ไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้ แป๊บหนึ่งนะ กลับหน้ากล้องก่อน กลับหน้ากล้องก่อน ขอเอาวางก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนิ่งๆนะจ๊ะ โทรศัพท์จ๋าจะพังลงมา กินกับซอสนะ อร่อยมาก <laughs> หาของกิน หาเรื่องกิน โอ้ย เย้ย หยิบจานก่อน มัวแต่คุย เขียนโทรศัพท์คุยกับเพื่อนจนลืม คุณสามีก็ไม่มาดูให้ ดีนะนึกขึ้นได้ วิ่งมาดู ออกมาหน้าตาก็จะอย่างเงี้ย กรอบ ชอบ แม่นาชอบ อุ้ยแม่โทรศัพท์คว่ำนะ โทรศัพท์คว่ำนะ มันลื่น โอ้ย เกือบได้โทรศัพท์ใหม่ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย